ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะเกาะติดความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชากันต่อนะคะเราจะไปพูดคุยกับเป็นอดีตผบ.กองกำลังสุรนารีแล้วก็ท่านเป็นรองแม่ทัพภาคที่2ด้วยนะคะพลโทกนกเนตรคเวสนะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านกนกครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณสำราญและคุณเหมียวครับ
ค่ะ
ติดตามสถานการณ์แล้วนี่ ห่วงไหมครับว่ามันจะยืดเยื้อยาวนานสงครามเที่ยวนี้รอบนี้
ก็มันก็ต้องพยายามที่จะทำให้มัน เด็ดขาดรวดเร็วนะครับรวดเร็วเด็ดขาดในการที่จะ ผลักดัน กัมพูชาที่เขาขึ้นมาทหารเขาขึ้นมาเพราะว่าเช้านี้เราก็ได้ทราบข่าวว่าเขาใช้ทหารราบนะครับเข้ามาประชิดเรา
ใช่ใช่
เราก็ตอบโต้ไปนะครับ
อืม
มันเป็นเหมือนกับว่ายุทธวิธีของเขาเขาต้องบอกลูกน้องของเขาว่า ถ้าอยู่ไกลจากทหารไทยเนี่ยก็จะถูก ปืนใหญ่ถูกเครื่องบินทิ้งระเบิด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ให้เข้ามาประชิด
อ๋อ
นะครับเขาถึงชาร์จเข้ามา
มากันเยอะไหมครับมากันเยอะไหมครับตามข่าว
ก็เห็นว่าหลายจุดแล้วครับหลายจุด
หลายจุด
นะครับ
แล้วแบบนี้ทางยุทธวิธีเราจะตอบโต้ยังไงครับท่านกนก
เราก็ใช้กำลังเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาจะทำแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ใช้การต่อสู้แล้วก็ด้วยอาวุธจริง
อืม
ด้วยกำลังที่เผชิญหน้ากันอยู่แล้วครับ
อืมอืม
นะครับ
คือเขาใช้ทหารราบเนี่ยไม่ได้
ก็
ใช้ปืนเล็กอาจจะผสมด้วยปืนระยะไกลด้วย
ปืนใหญ่ก็ม
ปืนใหญ่ก็มี
ีครับมีครับครับ
อ่า
เพราะว่าเขาก็ยิงเขาก็ใช้ปืนใหญ่ขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็เขาก็พยายามที่จะ ยึดพื้นที่ที่เมื่อวานเรายึดพื้นที่อยู่แถวพื้นที่ซำแต่อะไรเนี่ยครับเขาก็พยายามที่จะใช้รถถังเข้ามา ครับ
อืม
เท่าที่ประเมินสถานการณ์อยู่เนี่ยเหตุการณ์จะจบอีกนานไหมคะ
ผมว่าคอยฟังข่าวจากทางกองทัพเขาแถลงและชี้แจงเห็นว่าจะมีข่าวดีตอนเที่ยงครึ่งนะครับ
จะมีข่าวดีตอนเที่ยงครึ่ง
ข่าวดีตอนเที่ยงครึ่ง
ครับ
ข่าวนี้แปลความขยายความนิดหนึ่งท่านครับ
ครับ ทราบมาอย่างนั้นนะครับว่าจะมีข่าวดีก็คอยติดตาม ครับ
ข่าวดีข่าวดีก็คือ
เจรจากันได้เหรอคะ
เออ
นางมันยังไม่ถึงขั้นนั้นฮะ ขั้นนั้นมันต้องไปอีกขั้นหนึ่งหลังจากที่เรายึดพื้นที่ได้หมดแล้วนะครับ
ข่าวดีก็คือหนึ่งก็คือเอาอยู่ข่าวดีก็คือชัยชนะประมาณนั้นใช่ไหม
น่าจะ
น่าจะอย่างนั้น
โอเคไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเผื่อเป็น
ครับ
เออ
ยุทธการด้านการทหาร
ครับครับ
ใช่ใช่
นะคะไม่ควรจะเป็นลงรายละเอียด
ครับครับ
อืม
เท่าที่ประเมินสถานการณ์การทำงานของรัฐบาลก็ดีและกองทัพก็ดีสอดประสานกันถือว่าโอเคไหมคะในมุมของท่านในฐานะที่เป็นอดีตแม่ทัพ
เราต้องดูว่าในห่วงแรกเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการปฏิบัติทางด้านทหารซึ่งผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยท่านลงไปบัญชาการเอง
ครับ
ควบคุม อำนวยการยุทธเองนะครับ ในช่วงนี้ทางส่วนกลางของเราก็จะเห็นว่าไม่ว่าเป็นสบทกหรือว่ารัฐบาลยัง อะไรนะไม่ค่อยจะสอดคล้องไม่ค่อยจะอะไรนะครับแล้วก็ช้าไปหน่อย สิ่งที่เห็นก็คือว่า งานทางด้านการต่างประเทศเราช้ากว่าเขมร
อืม
เพราะวันนี้เนี่ยเขมรเขา ฟ้องไปที่ UN แล้ว UN เขาเปิดประชุมนะครับ
ครับ
เขาจะเปิดประชุมจาก ที่คุณมาเนต ฟ้องไป
ค่ะ
อ่า
ถามบอกว่าในเมื่อไทยเราเป็นถูกฝ่ายกระทำเนี่ยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและมีผลกระทบ ต่อประชาชนต่อโรงพยาบาลต่อสถานที่ต่างๆเนี่ย ที่มันไม่ใช่เป็นที่ของทางทหารเนี่ย ทำไมเราไม่ ยื่น
ตอนนี้
ทำเป็นเอกสารยื่นไป
อ๋อรัฐบาลเขาบอกว่าเขาชี้แจงด้วยตัวเองแล้วท่านกนก
นะครับ
ฟังได้ไหมฮะ
ชี้แจงด้วยตัวเองที่มาริสพูดไม่ได้พูดในที่ประชุมนะไปพูดกับไอ้พวก เจ้า คณะมนตรีความมั่นคงเฉยๆ
อ๋อ
เพราะมันจะให้มาแก้มันต้องขอพูดในที่ประชุมที่เขาประชุมกันขอสัก 5 นาที10
อืม
นาทีแล้วก็พู
อืมอืม
ดในชี้แจงในเมื่อเอกสารเราไม่ได้ไปใช่ไหมครับเราเสียเปรียบเขาแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีเราไปเนี่ยก็น่าที่จะใช้เวทีเนี่ยในการชี้แจงว่า เราถูกกระทำก่อนนะครับ
อืมอืมอืม
แสดงว่าในมุมของท่านกนกคือที่เราอ้างว่าตัวรัฐมนตรีต่างประเทศเราเนี่ยไปอยู่ที่นิวยอร์กไปเจอแบบวงใหญ่แล้ว
ครับ
อันนั้นมันฟังไม่ขึ้นถูกไหมคะ ยังไงเราก็ควรจะมี
มันน้ำหนักมันยังน้อยไป
หนังสือไปที่ UNSC
ใช่ใช่หนังสือมันต้องไปแล้วก็ถ้าเกิดมันมีการพัฒนาสถานการณ์มีข้อมูลเพิ่มเติมเราก็ส่งไปเพิ่มเติมเลยครับแต่ว่าครั้งแรกเกิดเหตุปั๊บเราต้องทำไปเลย
อืม
มันถึงจะเร็วกัน นะครับ
คล้ายๆว่า
นี่เราก็มีแต่มาชี้แจงในประเทศของเราสักนั้นเอง
ในมุมท่านกนกคล้ายๆว่าเราเป็นจำเลยไปหน่อยอย่างนั้นแทนที่จะเป็นโจทก์
นะครับ ถูกต้องเขาเป็นโจทย์
อ๋อ เขาเป็นโจทก์นะฮะ
นะฮะ
เอาละครับก็รอฟังข่าวดีตอนเที่ยงครึ่งที่ท่านกนก
ครับครับครับ
แว่วๆมานะฮะ
ครับครับครับ
ครับครับ
พื้นที่ตรงไหนที่ยังล่อแหลมที่สุดในมุมของท่านกนกคะตอนนี้
ครับ
ต้องจับตา
มามันไม่น่าจะมีแล้วนะมันน่าจะเคลียร์ได้อยู่ไอ้ที่
ครับ
โอ้
เราสงสัยกันนะครับ ที่เราสงสัยกันก็ดูให้หน่วยในพื้นที่เขาทำงานให้เต็มที่ครับเอาใจช่วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบพระคุณ
ครับ
เอาละค่ะ
มากครับท่านครับ
ครับ
ขอบพระคุณสำหรับมุมมองนะคะ พลโทกนกเนตรคเวสนะนะคะ อดีตผบ.กองกำลังสุรนารี อดีตรองแม่ทัพภาคที่2นะคะ
ไปเติมเต็มกันอีกสักท่านหนึ่งนะน้องหมิวฟังมุมมองในเชิงของยุทธศาสตร์
ค่ะ
นะฮะยุทธวิธี ของกัมพูชา นะว่าจะเขาอะไรกันแน่
อืม
นี่นะ มองมุมแล้วเนี่ยมันน่าคิดหลายมุมทีเดียวนะกัมพูชาเที่ยวนี้นี่
ค่ะ
ทำสงครามเพื่ออะไรกันแน่
ไม่ว่าจะเปิดก่อนทำไม แล้วการโจมตีที่มุ่งเอาชีวิตพลเรือนของประเทศไทยมากขนาดนี้เนี่ยมันต้องการอะไรกันแน่
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ช่วงนี้เราจะคุยกับเสแมวนะคะพลโทภราดรพัฒนถาบุตรตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเสแมวครับ
ครับสวัสดีครับคุณสำราญคุณหมิวครับด้วยความยินดีครับเชิญครับผมครับ
ครับท่านจะขีดเส้นใต้ประเด็นไหนก่อนครับตอนนี้กัมพูชาไปโน่นแล้ว UNHCR แล้ว นะ
ครับ
อันนี้เป็นการชิงความได้เปรียบหรือว่ายังไงครับ
อันนี้ถูกต้องเป็นความชิงความได้เปรียบแล้วก็สะท้อนถึงความอ่อนด้อยของฝ่ายไทยนะครับ
อืม
ครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตามกฎบัตรสหประชาชาติข้อ 51 นะครับเมื่อสมาชิกเนี่ยเราก็เป็นภาคีกัมพูชาก็เป็น
อ่า ใช่ใช่
นะครับและเกิดมีการใช้กำลังนะครับลุกรานเข้ามาเราก็มีสิทธิ์ที่จะใช้กำลังป้องกันตนเองนะครับจากการถูกการโจมตีด้วยอาวุธนะครับจากฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่ขณะเดียวกัน เป้าหมายที่เราจะต้องตีโต้กลับยังไงนะต้องเป็นเป้าหมายทางทหารนะครับ เพราะเป็นเป้าหมายทางวัฒนธรรมหรือพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเราใช้กำลังโต้ตอบแล้วเนี่ย ในหลักการของกฎบัตรข้อนี้คือเราต้องรายงานคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติทันที
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราเป็นผู้ถูกลุกรานด้วยการใช้อาวุธของฝั่งตรงข้ามเรามีความชอบธรรมตามกฎบัตรนี้เลยแต่มันแปลกนะครับกลายเป็นว่าฝั่งกัมพูชากลับไปร้องว่าถูกไทยลุกราน
ครับ
มันก็ชี้เห็นว่าการเดินงานทางการเมือง ระหว่างประเทศของเราเนี่ย มันประสิทธิภาพไม่ถึงแต่ทางนู้นเนี่ยผิดถูกไม่รู้จริงตามกฎกติกา ว่าไปก่อนตรงนี้แหละครับ
ทั้งที่เราควรจะเป็นคนรอคนชี้แจงก่อนเพราะว่าเราถูกกระทำอันนี้ตามมาตรา 51 ของ
51ตามข้อ 51 ของกฎบัตรสหประชาชาติใช่ครับ
กฎบัตรสหประชาชาตินี่นะ
เราจะมีความชอบธรรมตามกฎหมายระหว่างประเทศ 100% เลย
คล้ายๆเรา
อ้าวแทนที่จะชิงความชอบธรรมกลับไม่ชิงใช่ครับ
ปกป้องตนเองเสร็จเนี่ยกติกาบอกว่าต้องรายงานคณะมนตรีทันทีเลย
อ้าวเรารายงานได้ทันทีเลยพอฝ่ายนั้นลุกเข้ามาปั้งโดยการใช้อาวุธเราโต้ตอบปั๊บจริงๆทางฝ่ายทหารปฏิบัติการฝ่ายก็ต้องประเทศปั้งมีหนังสือชั้นต้นไปได้เลย
แต่เขาบอกคุณ
ที่คณะมนตรีเพราะว่าเขาต้องการจะยุติไงฮะเพื่อไม่ให้เกิดการสู้รบซึ่งกันและกันใช่ครับ
ใช่ใช่ ที่คุณมาริศไปพบแล้วเนี่ยมีผลไหมครับเสแมว
อ้าวก็มันจะไปสาระสำคัญมันคือต้องหนังสือไปเป็นกิจจลักษณะเพราะตอนนี้พอเขารับเนี่ยเหมือนมีการส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการหยุดยิงในวันนี้เที่ยงครึ่งอะไรก็ตามนะฮะฟังหูไว้หูเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อืม
แต่ถ้ามันจะมีเนี่ยมันก็จะผลที่ฝ่ายกัมพูชาไปยื่นนั่นแหละ มันก็จะถูกคณะมนตรีความมั่นคงก็ส่งสัญญาณมาในประเทศสมาชิกที่เป็นคู่กรณีกันบวกกับทางประธานอาเซียนซึ่งมอนิเตอร์อยู่แล้วก็อาจจะไปคนส่งพูดคุยกับทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายไทยและก็ฝ่ายกัมพูชามันถึงได้ข้อยุติอาจจะมีการหยุดยิงใช่ครับผมครับ
อืมเอานิดเดียวถ้างั้นเสแมวประเมินว่าคณะเนี่ย UNSC นี่ จะ จบยังไงฮะจะตัดสินโยนมาที่
จบยังไงต้องให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยหยุดยิงก่อน
หยุดยิงก่อน
แล้วจากนั้นไปทวิภาคีคุยกันเพราะจากทวิภาคีถ้าคุณไม่รู้เรื่องกติกาก็มีนะถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็ค่อยมาส่งผ่านเลขาธิการ สหประชาชาติ
อืม
เพื่อเข้าไปกระบวนการภาพใหญ่ของเขานะครับแต่สิ่งที่พี่ต้องการบอกให้เป็นข้อสังเกตไง
ครับ
ว่าเฮ้ยไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอยู่สองระดับนะ สาเหตุมันมีอยู่สองระดับ
ฮะ
ระดับแรกคือไอ้ต้นตอจริงๆเนี่ยมันเกิดการ ความไม่ลงรอยระหว่างผู้นำจิตวิญญาณของไทยและมันเป็นเหตุ
ครับ
แล้วจากนั้นไอ้ระดับต่อมาเนี่ยคือหน้างานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่สถานการณ์หน้างานที่เกิดขึ้นเนี่ยเฮ้ยจริงๆมันสืบเนื่องมาจากไอ้ต้นตอใหญ่นะ
อืม ครับ
ฉะนั้นตรงนี้เราอย่าไปหลงโจทย์แล้วพอมายกสถานการณ์ขึ้นมาเนี่ยคล้ายๆมันเอาสถานการณ์เนี่ยมากลบเกลื่อนไอ้ความผิดของต้นตอ
อืม
แล้วก็ไปปกปิดในเรื่องนั้นถูกกล่าวหาว่าชักศึกเข้าบ้าน
อืม
ฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องตั้งสติดีๆนะมันมีสองระดับระดับใหญ่คือต้นตอไอ้ต้นตอนี่แหละถ้าจะยุติทุกอย่างแล้วไม่เกิดอะไรเกิดความเรียบร้อยต้องไปยุติที่ต้นตอ ส่วนไอ้สถานการณ์หน้างานเนี่ยต้องยุติด้วยมาตรการทางทหารซึ่งจะต้องชิงความได้เปรียบแน่นอนครับฝ่ายเราต้องโจมตีเป้าหมายทางทหารที่สำคัญที่สุดศูนย์ควบคุมสั่งการ
ครับ ดังนั้น
ศูนย์คลังอาวุธศูนย์เสบียงแล้วก็ฐานตั้งยิงต่างๆถ้าเรากดตรงนี้ได้ปั๊บมันก็จะหยุดการสู้รบได้ใช่ครับผมครับ
ครับครับ ถ้า UNSC บอกว่าให้มาสู่ทวิภาคีซึ่งจริงๆกัมพูชาไม่ต้องการนะ
ครับ
เขาไม่ต้องการเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าไอ้
แล้ว
JBC ที่มีอยู่ GBC ที่มีอยู่ RBC ที่มีอยู่มันไม่ฟังก์ชันก็กัมพูชาไม่ตอบสนองแต่ตรงนี้ไม่เป็นไรเพราะกฎกติกาเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่คุยทวิเราร้องต่อเข้าเลขา
อ่า
UN แต่เนี้ยเขาก็จะไปเข้าสู่คณะ ใหญ่แต่ตรงเนี้ยเราต้องไปไล่ดูให้ดีนะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยซึ่งกัมพูชาเขาเดินสายนะก็เดินสายฝรั่งเศสนะก็เดินสายจีนนะเฮ้ย
อ๋อ ครับ อืม อืม
เห็นไหมมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเอ้ยตรงนี้ ทางฝ่ายไทยถึงอ่อนด้อยแม้กระทั่งไอ้การที่ถูกเขาลุกลานมาตั้งแต่ไม่รู้กี่วันแล้วเนี่ยไทยยังไม่เคยพูดชัดเจนนะว่าถูกลุกลานจากเขานะ
อ๋อแต่ก็หวังว่า
อันนี้เป็นข้อสังเกตที่ว่าเป็นข้อผิดสังเกตไงเฮ้ย มันก็จะไปตรงกับที่พี่น้องประชาชนยังเชื่ออยู่ไงเฮ้ยผู้นำถูกครอบงำไหมผู้นำถูกแบล็กเมย์ไหม
อืมอืมอืม
แล้วมันวนกลับไปที่เดิมนะสำราญมันวนกลับไปความเชื่อประชาชนตามเดิมนะ
อืม อืมอืมอืม คล้ายๆที่คณะรวมพลังแผ่นดินเขาแถลงเมื่อวานน่ะนะประมาณ
นั่นล่ะอันเนี้ยคนถึงติดใจเอ้ย
อืม
มันเป็นเรื่องเราถูกลุกลานไม่ก็ไม่ปฏิบัติการทันที และอะไรไม่รู้พอไม่ถึงปุ๊บเอาโยนมาฝ่ายทหารไม่ใช่การแก้ปัญหาต้องเป็นทีมเวิร์กทั้งฝ่ายการเมืองเพราะว่ามันจะต้องมีมาตรการต่างประเทศนะครับการทูตก็เป็นฝ่ายการเมืองมาทางเศรษฐกิจใช่ไหมครับที่ปิดเปิดด่านแล้วก็มาตรการทางทหารสุดท้ายไปมามันโยนมาให้ฝ่ายทหารจะไปทำทั้งหมดแม้กระทั่งเชิญผู้ช่วยทูตทหารเนี่ยทหารไม่ควรต้องไปสนใจและปฏิบัติหน้างานการเชิญทูตก็กระทรวงต่างประเทศเชิญเอกอัครราชทูตเลยไงเล่า
ครับครับ
ไปเชิญทำไมผู้ช่วยทูตทหารเดี๋ยวตัวทูตมาเนี่ยเขาก็จัดการได้ทั้งระบบน้ำหนักสูงกว่าผู้ช่วยทูตทหารอีกแต่ถ้าจัดการเสริมของผู้ช่วยทูตทหารก็ดีขึ้นใช่ครับผมครับ
อืม
ทีนี้ในการที่อย่างเขมรฮุนเซนบัญชาการเลยแล้วเป็นการ
ครับ
ตอบโต้คือยิงใส่พลเรือนเลยแบบจงใจอ่ะ
ครับ ครับครับ
20-30 กิโลเมตร50 กิโลเมตรข้ามมาอย่างนี้จงใจชัดๆนี่อันนี้นี่ทำไมเขาโหดเหี้ยมอำมหิตอย่างนั้นไม่ใช่มนุษย์นะฮะ
ครับ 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 ก็นี่ล่ะ
อืม
มันสุดท้ายตอบมาได้มันคือตัวตนถอยประวัติศาสตร์ไป
อ๋อ
เขาเป็นผู้นำการสู้รบตั้งแต่ยุคเวียดนามเขมรแดงและฆ่ากันเป็นตั้งเท่าไหร่
อ๋อ
เป็นล้านล้านคนนะ
เหรอฮะ
เฮ้ยเราต้องเข้าใจนะว่าที่มาที่ไปเขาอย่างไร
เข้าใจฮะ
อ้าวเคยอยู่เขมรแดงรบเวียดนามวันดีคือดีอยู่เวียดนามฆ่าเขมรแดงอ้าว
อืม
ฉะนั้นประวัติศาสตร์มันสอนเรา ฉะนั้นเรากำลังสู้อยู่กับเนี่ยมันไม่ใช่ทหารอาชีพที่มีจิตวิญญาณของความเป็นนักรบ
ดังนั้นนี่ที่เขาบอกฮุนเซนคืออาชญากรสงครามเนี่ยนะใช้สงครามเลี้ยงคะแนนนิยมให้กับตนเองแล้วก็ วงศกุลของตัวเองเนี่ยก็ถูกต้องทุกประการ
ถูกต้องเลยและตรงเนี้ยมายกสถานการณ์ตรงเนี้ยจริงๆเนี่ยไม่รู้นะผู้นำจิตวิญญาณทั้งเราทั้งเขาเนี่ยถูกมองไปหมดนะเฮ้ยว่าทั้งคู่เนี่ย
อ๋อ
มันกลายเป็นว่ายกสถานการณ์มากลบเกลื่อนไอ้ความผิดของตัวเองอะแต่ที่สำคัญที่สุดมันเอาประชาชนกับทหารเนี่ยไปเป็นโล่ป้องกันตนเอง
อืม
ทั้งที่ต้นเหตุต้นตอจริงๆเนี่ยมันคือคุณสองตระกูลนี่แหละมีปัญหา
อืม
แล้วก็ทำให้มาเกิดสถานการณ์ขึ้นและตอนนี้พอสถานการณ์ขึ้นมาเป็นพระเอกฮีโร่กันเอ้ายกให้ทหารมาทะเลาะกันแต่สุดท้ายมันอนุมานว่าคุณกำลังเอาทหารกับพี่น้องประชาชนมาเป็นโล่ป้องกันคุณจากไอ้ต้นตอของคุณที่มีความขัดแย้งกันใจคบ
อ่า อืม
ทั้งๆที่จุดเริ่มต้นมันก็มาจากสองตระกูลที่เหมือนจะมีปมขัดแย้งกันนั่นแหละค่ะเสแมวแต่อย่างเมื่อคืนนี้เนี่ยทั้งฝั่งตระกูลฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาเขาก็ยังโพสต์ข้อความในโซเชียลโต้กันไปโต้กันมาอยู่เลยนะคะ
ครับ
อืม
ก็นี่ไงที่ถึงบอกอ่ะพี่น้องประชาชนอย่าไปหลงกล นะครับ และอย่าปล่อยให้ลอยนวล ต้องรู้โจทย์นะครับอย่าไปหลงกลแล้วก็อย่าไปปล่อยให้ลอยนวลเพราะมันคือสิ่งที่จะไปกลบเกลื่อนไอ้ความผิดของตัวเองของต้นตอเพราะทางทหารเนี่ยมันหยุดสถานการณ์เฉพาะหน้านี้ได้แต่ระยะยาวที่ต้องจบไปเลยเนี่ยสุดท้ายกลับไปแก้ที่ต้นตอต้นตอของเราเมื่อปัญหามาจากตัวผู้นำก็ไปแก้ที่ตัวผู้นำใช่ครับผมครับ
เสแมวอย่างอาวุธที่กัมพูชาใช้เมื่อวานเนี่ยเหมือนว่ามันจะยังไม่ได้รุนแรงที่สุดที่เขามีหรือเปล่าคะอย่างไอ้พวก
อืม
BM21 อะไรอย่างเงี้ย
เพราะ BM21 เนี่ยเขาไม่ใช่แบบนำวิถีฉะนั้นมันถึงเกิดมีความสเปะสปะมันเป็นลักษณะการยิงเพื่อปูพรมฉะนั้นมันจะขาดความแม่นตรงแม่นยำฉะนั้นมันถึงมีโอกาสไงไปลงบ้านพี่น้องประชาชนไม่ลงต่อเป้าหมายเฉพาะเจาะจงทางทหารใช่ครับผมครับเพราะรุ่นที่เขาใช้เนี่ยไม่ใช่แบบลูกนำวิถีแบบที่ของประเทศจีนมีเองหรือรัสเซียมีเองใช่ครับผม
อืม อืม
ตามข่าวเห็นว่าเขามีอาวุธที่ยิงได้ไกลเป็น100
ใช่
กิโลเมตรแบบนั้นจะเป็นอันตรายกับประชาชนของเราหรือเปล่าคะ
สูงสุดถึงแม้จะไกลเนี่ยมันจะลึกเข้ามาเขตแดนของเราได้แต่ยังไม่มาถึงเมืองหลวงไกลสูงสุดได้ไม่เกิน130กิโลเมตรแต่ปัจจุบันถ้าเป็น BM ใช่ครับแต่ถ้าเป็นไอ้
เขาบอกว่า 130 กิโลเมตร อ่า
BM ไอ้2ไอ้ B ไอ้ BM 21เนี่ยนะครับมันจะได้ไม่เกินประมาณระหว่าง40ถึง50กิโลเมตรใช่ครับผม
สูงสุด 130
อืม
พิสัย
กิโลเมตร
ไม่ได้แค่นี้ใช่ครับอันนั้นจะต้องเป็นอาวุธยิงอื่น
130 กิโลเมตรนี่
ถึงเท่าไหร่ได้
ทางเขาบอกว่าจรวดหลายลำกล้องอะน้องหมิว PHL 03300
ครับ ใช่ครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อ่า 12ท่อยิงนะเสแมวเขาบอก
PHL 03นั่นแหละครับประมาณ 7ถึง130แล้วแต่ชนิดของลูกกระสุน
อ่า เขา บอกว่าเป็นจรวดนำวิถีด้วยนะ อ่า
ใช่ครับอันน่าจะมีความแม่นตรงขึ้นแต่จริงๆสุดท้ายยังไงนะอำนาจกำลังรบเขาไม่มีกองทัพอากาศแบบเรา
ร้อย อ่าใช่ใช่ใช่
ยืนยันนะอำนาจกำลังรบทางอากาศเราเหนือกว่าพี่ถึงบอกไงทำลายศูนย์ควบคุมสั่งการก่อนแล้วก็มาคลังอาวุธแล้วก็มาศูนย์เสบียงแล้วตบท้ายจัดการที่ฐานยิงไม่ว่าจะเป็นหลายลำกล้องหรือปืนใหญ่เท่านั้นแหละครับรับรองกดสภาพได้แล้วยังไงศักยภาพเราทำได้เพราะว่า
อ๋อ ครับ ครับ
บัญชีเป้าหมายเหล่านี้กองทัพอากาศกองทัพบกมีหมดเราสามารถใช้ปฏิบัติการทำลายฐานทัพเนี่ยด้วยเครื่องบิน F-16 หรือโดรนที่เรากำลังจัดการพวกคลังเสบียงต่างๆซึ่งถูกต้องแล้ว
ครับ ครับขอบพระคุณครับเสแมวครับเช้านี้ครับ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับเห็นน้องหมิวบอกแว่วๆว่า
พลโทภราดรพัฒนถาบุตร
คลิปเพ่นขึ้นแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอฟังความยืนยันจากทางกองทัพน่าจะดีกว่านะคะเอาละค่ะช่วงนี้ก่อนที่จะไปติดตามประเด็นข่าวอื่นๆนะคะแวะชมสิ่งดีๆแป๊บหนึ่งนะคะในช่วงอยู่ดีกินดีค่ะ
อ๋อ